มันเป็นการ์ตูน แต่ว่ามันสยองขวัญ แนวเอเลี่ยนอวกาศ และมันทำมาจากเกม Dead Space คอยนั่งยาวเด้อ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Dead Space Downfall โอ้โหสำหรับเรื่องนี้นะครับมันเป็นเกมดังมาก่อนนะครับก่อนที่มันจะกลายมาเป็นหนังถ้าคนไหนเคยเล่นเกม Dead Space นะครับจะรู้เลยครับว่ามันเป็นเกมแนวสยองขวัญที่ดังกระหึ่มทั่วโลกเลยนะครับถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้วก็เตรียมไปฟังกันโลดวิ่ เรื่องราวก็จะพูดถึงดาวดวงหนึ่งครับเป็นดาวที่มีมนุษย์โลกมาอาศัยอยู่เป็นยุคที่มนุษย์อพยพย้ายถิ่นฐานมาสร้างอาณานิคมใหม่ๆในจักรวาลทีนี้ก็มีทีมนักสำรวจทีมหนึ่งครับเดินทางมาพบแท่งสีดำอันใหญ่มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ของพวกเอเลี่ยนทีนี้พวกทีมสำรวจก็ติดต่อกลับไปที่ศูนย์บัญชาการครับให้ศูนย์บัญชาการส่งยานอวกาศลำหนึ่งมาชื่อว่ายานอิชิมุระมาทำการขนวัตถุลึกลับอันนี้กลับไป
Unexplained violence reported among colonists. Planet security handling it.
ต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์ในยานอิชิมุระนะครับนางเอกเธอชื่อว่าวินเซนต์เธอเป็นหัวหน้ารักษาความปลอดภัยในยานอิชิมุระเธอมีความสงสัยว่าเหตุใดอัตราการฆ่ากันตายหรือว่าอัตราการฆ่าตัวตายของคนในยานอิชิมุระมันกระโดดขึ้นไปหลายเท่าตัวนะครับเธอก็เลยไปคุยกับกัปตันของยานครับเธอก็บอกว่าหลังจากที่พวกเราไปขนเอาแท่งสีดำสิ่งประดิษฐ์ของพวกเอเลี่ยนขึ้นมาจากดาวดวงอื่นๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าพฤติกรรมของคนในยานอิชิมุระเนี่ยมันจะแปลกๆไปแต่กัปตันเขากลับบอกว่าวินเซนต์เธอคิดมากไปเองมันไม่มีอะไรหรอกเราก็ปฏิบัติหน้าที่ของพวกเราให้มันสำเร็จก็พอวินเซนต์ก็บอกกัปตันว่าเธอไม่อยากให้ขนเจ้าแท่งสีดำๆนี้กลับไปแล้วแต่ว่ากัปตันก็ยังยืนกรานครับว่าจะต้องขนวัตถุนี้กลับไปให้ได้ ทีนี้ยานอิชิมุระก็เดินทางมาถึงดาวดวงนี้ครับก็ยิงแสงเลเซอร์ใส่ลงไปในดาวครับเพื่อที่จะขนไอ้แท่งสีดำสิ่งประดิษฐ์ของเอเลี่ยนนี่กลับไปแต่ขนชนิดที่แบบว่าโอ้โหโอ้ my god เลยครับโอ้โหดึงขึ้นไปเป็นเกาะเลยครับเอายานอิชิมุระนี่ดึงครับมันคงเป็นเทคโนโลยีแบบอนาคตอีกพันปีแล้วครับถึงจะทำได้ แต่พอยานอิชิมุระจะออกจากวงโคจรของดาวดวงนี้ครับไม่สามารถออกได้ครับเพราะดาวมันส่งคลื่นรบกวนอะไรบางอย่างมากวนยานอิชิมุระทีนี้กัปตันเขาก็เลยติดต่อกลับลงไปหาคนด้านล่างนะครับซึ่งด้านล่างเนี่ยมันเป็นอาณานิคมที่คนทำงานในดาวดวงนี้มาอาศัยอยู่แต่พอติดต่อกลับไปเท่านั้นแหละครับภาพที่ปรากฏออกมามันมีคนตายจำนวนมากครับในอาณานิคมนี้ตายแบบไม่รู้ว่าตายยังไงครับตายแบบสยดสยองมากเลือดนี่กระสานซ่านเซนติดผนังครับไม่รู้สาเหตุการตายว่าตายด้วยเหตุผลอะไรและคราวนี้ก็มีคนติดต่อขึ้นมาครับเขาตกใจมากๆแล้วมาขอความช่วยเหลือพอชายคนนี้คุยไปคุยมาเท่านั้นแหละครับมันมีตัวอะไรไม่รู้ครับกระโดดเข้ามาขย้ำเขาจนเขาหายไปไม่รู้ถูกอะไรฆ่าตายครับวินเซนต์ก็เลยคุยกับกัปตันว่าเธอจะขอลงไปดูข้างล่างครับมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น และทันใดนั้นเองครับก็มียานลำหนึ่งบินขึ้นมาจากดาวดวงนี้และในยานลำนี้มันดันมีเอเลี่ยนแอบแฝงติดขึ้นมาด้วยโดยที่คนขับยานก็พยายามขับยานมาอย่างกระเสือกกระสนหนีตายโดยที่คนขับก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาได้พามหันตภัยอันร้ายแรงติดมากับยานของเขาด้วย คนของยานอิชิมุระก็พยายามที่จะปิดประตูแต่เขาก็พยายาม speed ยานมาอย่างเต็มที่และทันใดนั้นเอเลี่ยนที่ติดมากับยานเขาก็เข้าขย่ำเขา เขาสามารถเล็ดลอดเข้ามาในยานอิชิมุระได้อย่างหวุดหวิด คราวนี้กัปตันวินเซนต์กับหน่วยรักษาความปลอดภัยของเธอก็เดินทางมาถึงยานแต่เมื่อมาถึงก็ไม่พบศพใครเลยพบแต่คราบเลือดที่กระเซ็นติดตามผนังอยู่เต็มไปหมดและร่องรอยเลือดที่เปื้อนไปตามทาง
What the fuck is going on?
และหลังจากนั้นครับทีมรักษาความปลอดภัยก็เดินทางมาถึงห้องเก็บศพแต่ทว่าในห้องเก็บศพมันดันไม่มีศพเหลืออยู่เลยและคราวนี้เราก็รู้แล้วล่ะครับว่าศพมันไม่ได้หายไปไหนครับมันกลายไปเป็นเอเลี่ยนจำนวนมหาศาลพวกมันนี่วิ่งเข้ามาหาพวกนางเอกครับพวกนางเอกก็ใช้กระสุนปืนนี่แหละครับเสิร์ฟให้กับพวกเอเลี่ยนยิงชนิดที่ว่าเอาไปเลยอาหารกลางวันมื้อนี้ของพวกแกแต่พวกมันนี่อึดมากครับอึดยังกับไดฮาร์ดไล่กระซวกพวกนางเอกต่อพวกมันพอมาถึงเท่านั้นแหละครับมันก็ไล่ฆ่าพวกทีมรักษาความปลอดภัยตายแบบสยดสยองไปทีละคนครับบางคนนี่ก็แขนขาดบางคนนี่ก็ไส้ไหลบางคนนี่จิตตกชนิดที่ว่าไม่รู้จะสู้กับพวกมันยังไงดีครับคือพวกมันนี่โดนยิงยังไงมันก็ไม่ตายง่ายๆครับจนเหมือนว่าทางทีมนางเอกเนี่ยกำลังจะพ่ายแพ้แต่โชคดีครับมีวิศวกรอ้วนคนหนึ่งครับเขาไม่รู้มาจากไหนก็ใช้เลื่อยเลเซอร์เนี่ยปาดพวกเอเลี่ยนจนขาดเป็น2ท่อนครับและสามารถช่วยเหลือทีมรักษาความปลอดภัยให้หนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิด ที่ศูนย์บัญชาการของยานอิชิมุระก็มีการรายงานบอกว่ามีคนตายไปเป็นจำนวนมากแล้วก็ไม่สามารถจะควบคุมหรือว่าติดต่อกับใครในยานได้เลยส่วนทางกัปตันของยานครับเขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเขาอยากจะขนไอ้แท่งสีดำสิ่งประดิษฐ์ของเอเลี่ยนกลับไปเป็นของขวัญให้กับคนบนโลกให้จงได้คราวนี้ด็อกเตอร์ของยานครับก็เดินเข้ามาคุยกับกัปตันครับว่ากัปตันไอ้แท่งสีดำสิ่งประดิษฐ์ของเอเลี่ยนเนี่ยมันกำลังหลอกใช้พวกเราอยู่มันอยากให้พวกเราพามันกลับไปที่โลกรู้หรือเปล่ากำลังถูกมันหลอกใช้ กัปตันครับเขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นท่าทางเขาเนี่ยยังกับคนบ้าคงคุ้มข้างขึ้นมาเลยครับเถียงตาเหลือกตาหลนอยากจะพาไอ้แท่งสีดำเนี่ยกลับไปที่โลกใจจะขาดพอหันมาที่ลูกเรือครับลูกเรือเนี่ยไม่มีใครฟังคำสั่งของกัปตันเลยสักคนครับเหมือนเขากำลังจะสติแตกไปแล้วคราวนี้ด็อกเตอร์ก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ยากล่อมประสาทครับฉีดให้กับกัปตันลูกเรือก็มาช่วยกันล็อกตัวกัปตันเอาไว้ครับเขาก็ดิ้นไปดิ้นมาจนสุดท้ายเขาหลุดออกมาครับก็เลยยื้อยุดฉุดกระชากไอ้เข็มฉีดยาจนสุดท้ายเข็มฉีดยาแทงเข้าเบ้าตาของเขาครับจนเขาล้มตายไปเลยลูกเรือต่างก็มาชี้ด็อกเตอร์ครับว่าเป็นสาเหตุแล้วก็เป็นคนฆ่ากัปตัน ทันใดนั้นเองครับยานชูชีพยานฉุกเฉินก็ถูกยิงออกมาจากยานอิชิมุระจนหมดครับถูกยิงออกไปโดยไม่รู้สาเหตุครับว่าใครเป็นคนกดปุ่มปล่อยมันออกไปแต่ที่แน่ๆไม่มีใครสามารถที่จะหนีออกไปจากยานอิชิมุระได้แล้ว ตัดมาทางพวกนางเอกนะครับพวกเธอก็หนีมาเรื่อยๆพวกเอเลี่ยนนี่ก็ตามติดมาอย่างกระชั้นชิดครับคราวนี้ก็เลยเกิดการต่อสู้กันขึ้นพวกนางเอกเนี่ยแทบจะไม่เหลือกระสุนอะไรเลยต้องใช้เลื่อยเลเซอร์นี่แหละครับต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนก็ปาดกันไปปาดกันมาครับฆ่าเอเลี่ยนได้จำนวนหนึ่งคราวนี้คลื่นรบกวนก็ถูกส่งมาจากไอ้แท่งสีดำครับเข้ามาควบคุมจิตใจของชายคนหนึ่งในทีมและชายคนนี้ก็ผีบ้าผีบอขึ้นมาแล้วครับใช้เลื่อยเลเซอร์เนี่ยแทงเข้าไปใส่ผู้หญิงคนหนึ่งในทีมครับแล้วก็หั่นเธอออกมาเป็น2ท่อนคราวนี้ชายคนนี้ก็เลยเอาเลื่อยเลเซอร์นี่แหละจะจามหัวของกัปตันวินเซนต์ครับแต่ว่าโชคดีผู้ชายคนหนึ่งในทีมของเธอเอาปืนมายิงหัวของชายคนนี้จนสามารถช่วยชีวิตของกัปตันวินเซนต์ออกมาได้คราวนี้วิศวกรอ้วนก็เลยพูดขึ้นมาว่าหากพวกเราไม่เปลี่ยนไปเป็นพวกของมัน มันก็คงจะฆ่าพวกเราจนหมดแน่นอน และสุดท้ายพวกของนางเอกก็สามารถหนีรอดมาจนถึงห้องบัญชาการของยานอิชิมุระได้แต่ทันใดนั้นยานก็สูญเสียการควบคุมไปครับพลังงานของยานอยู่ๆก็หายไปเฉยๆหากปล่อยเป็นแบบนี้ยานอาจจะตกลงไปในดาวดวงนี้ก็ได้พอเปิดกล้องวงจรปิดขึ้นมาดูครับก็พบว่าด็อกเตอร์เขามาแอบปิดแกนพลังงานของยานวินเซนต์ก็เลยรับหน้าที่ที่จะไปเปิดแกนพลังงานกลับคืนมาครับพร้อมกับจับด็อกเตอร์กลับมาด้วย และต่อมาครับพวกของนางเอกก็เดินทางลงมายังชั้นด้านล่างเธอก็ได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือเธอก็เดินตามเสียงมาเรื่อยๆครับก็ได้พบกับพวกฝูงเอเลี่ยนมันพยายามที่จะพังประตูเข้าไปเพื่อจัดการกับคนที่แอบอยู่ด้านในวิศวกรอ้วนเขาก็เลยขออาสาครับขอต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนเพื่อถ่วงเวลาให้กับนางเอกกับผู้ช่วยเข้าไปช่วยเหลือคนที่อยู่ด้านในออกมาพอช่วยคนที่อยู่ด้านในออกมาได้จนหมดนะครับวิศวกรอ้วนเขาไม่สามารถต่อสู้และต้านทานกับจำนวนเอเลี่ยนที่เข้ามาจู่โจมเขาได้ไหวครับสุดท้ายเขาก็ถูกพวกมันนี่แหละจัดการด้วยแขนแหลมๆของมันกระซวกเสียบแทงเขาจนตายครับโอ้โหน่าสงสารจริงๆนางเอกครับเธอก็มาแอบดูและเธอก็พบว่ามันมีเอเลี่ยนตัวหนึ่งครับมันบินได้ร่างกายมันคล้ายๆค้างคาวผสมกับปลากระเบนครับมันมีหนวดแหลมๆแทงเข้าไปที่หัวของวิศวกรอ้วนครับคือมันแพร่พันธุ์ด้วยวิธีการแบบนี้ วินเซนต์และผู้ช่วยของเธอก็หนีตามทางมาเรื่อยๆครับจนมาถึงห้องแกนพลังงานแต่ทว่าห้องมันถูกปิดอยู่ผู้ช่วยของเธอเลยทำการแกะแผงวงจรออกมาครับแล้วก็เปิดห้องนี้ออกแต่ทว่าเอเลี่ยนก็ตามมาอย่างกระชั้นชิดครับขณะเดียวกันคลื่นรบกวนของเอเลี่ยนก็กำลังเข้ามาควบคุมร่างกายของผู้ช่วยเธอเขาเลยตัดสินใจเฮือกสุดท้ายครับโยนวินเซนต์เข้าไปในห้องแล้วก็ปิดห้องนี้เสียส่วนตัวเขาถูกเอเลี่ยนฆ่าตายอยู่ด้านนอก
Planetfall estimated in 3 hours.
ในห้องแกนพลังงานครับวินเซนต์ก็พบกับด็อกเตอร์ที่กำลังควบคุมแกนพลังงานอยู่ด็อกเตอร์บอกกับวินเซนต์ว่าไอ้พวกเอเลี่ยนมันหลอกลวงพวกเรามันกำลังหลอกใช้เราให้พาพวกมันกลับไปยังโลกหากกลับไปแล้วเนี่ยมนุษย์ก็คงจะต้องสูญพันธุ์อย่างแน่นอนวินเซนต์เธอก็ไม่สนใจครับวิ่งเข้าไปแล้วต่อยเข้าที่หน้าของด็อกเตอร์แล้วก็รีบควบคุมแกนพลังงานพอสบโอกาสด็อกเตอร์ก็วิ่งหนีไปครับวินเซนต์เธอก็รีบติดต่อกลับไปที่ห้องบัญชาการเธอบอกว่าสามารถเปิดพลังงานของยานอิชิมุระได้แล้วแต่ทว่ากลับไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับมาเลย วินเซนต์เธอก็เดินมาเรื่อยๆครับและเธอก็มาอยู่ด้านหน้าของแท่งหินดำๆสิ่งประดิษฐ์ของเอเลี่ยนทันใดนั้นพวกเอเลี่ยนปีศาจจำนวนมากครับก็วิ่งกรูเข้ามาหาเธอเธอก็รีบวิ่งหนีตายครับวิ่งเข้ามาหาไอ้แท่งหินดำๆเนี่ยมาหลบอยู่แต่ทว่าพวกเอเลี่ยนปีศาจครับมันกลับไม่กล้าเข้ามาใกล้ไอ้แท่งหินดำๆนี่เลยเหมือนมันจะกลัวอะไรบางอย่างวินเซนต์เธอท่าทางกำลังจะหมดแรงครับเธอก็เลยเผลอหลับไป ทีนี้พอเธอตื่นขึ้นมาเธอก็ได้พบกับวิญญาณของผู้ช่วยของเธอครับผู้ช่วยของเธอก็พูดว่าวินเซนต์เธอยังเหลือหน้าที่อยู่นะทำให้มันสำเร็จซะเถอะเหลืออยู่อย่างเดียววินเซนต์เธอก็เลยรวบรวมกำลังครับลุกขึ้นมาแล้วก็เดินเข้าไปหาเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วเธอก็เปิดโปรแกรมวิดีโอขึ้นมาครับแล้วก็อัดคลิปตัวเองเธอบอกว่าตอนนี้อาณานิคมกับยานอิชิมุระโดนพวกเอเลี่ยนปีศาจควบคุมไปแล้วคนที่อยู่บนยานอิชิมุระได้กลายไปเป็นเอเลี่ยนปีศาจกันหมดหากคนไหนได้ยินคลิปนี้ให้ทำลายยานอิชิมุระซะแล้วก็ให้ทำลายสิ่งประดิษฐ์ของพวกเอเลี่ยนด้วยอย่าปล่อยมันไว้พอเธอพูดเสร็จครับเธอก็กดคำสั่งให้เปิดประตูระบายอากาศของยานอิชิมุระออก แล้วเธอก็รีบวิ่งฝ่าฝูงเอเลี่ยนออกไปครับ วิ่งก็ไปหายานที่ตกลงมาครับแล้วก็เกาะขึ้นไปด้านบนพวกฝูงเอเลี่ยนปีศาจก็พยายามจะวิ่งไล่ฆ่าเธอครับประตูของยานก็เปิดออกอากาศก็ถูกสูบออกไปนอกยานเอเลี่ยนปีศาจนี่ก็ลอยออกไปนอกอวกาศกันหมดเลยครับวินเซนต์เธอก็พยายามจะเกาะแต่มันเกาะไม่อยู่ครับเธอถูกสูบออกไปจนนอกยานครับออกไปอยู่ในอวกาศไม่รู้ชะตากรรมของเธอจะเป็นยังไงบ้าง แล้วตอนท้ายที่สุดของเรื่องครับก็มียานลำหนึ่งบินเข้ามาหายานอิชิมุระส่งสัญญาณมาบอกยานอิชิมุระว่าจะขอลงจอดที่ยานแต่ทว่าในศูนย์บัญชาการครับมันเต็มไปด้วยเอเลี่ยนปีศาจ
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง Dead Space Downfall โหยหากคนไหนอยากจะรู้นะครับว่าต่อจากภาค Downfall เนื้อหามันเป็นยังไงให้คุณไปลองเล่น Dead Space ภาคหนึ่งดูครับคุณจะรู้ว่าเนื้อหามันต่อเนื่องกันและหากคนไหนเคยเล่นเกมนะครับผมเชื่อได้เลยว่าคุณจะต้องชอบเกม Dead Space มากทั้งมันทั้งสยองขวัญทั้งน่ากลัวครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะบลาบลาบลา